หนึ่งแบบว่าอยากได้บรรยากาศกลางกรุงลอนดอนแต่ดันไม่มีงบไป <laughs> พี่มีที่ไหนที่แบบว่า
คือไม่ไปถ่ายลอนดอนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แต่ไม่มีงบไปแต่ไม่ไปถ่ายลอนดอนไง
อ่ะได้เหรอ
ถ่ายที่เมืองไทยอย่างเงี้ย
ซีนที่เราจะหลอกเป็นลอนดอนเป็นลักษณะโครงสร้างเนี่ยมันก็จะมีเป็นลักษณะของหมู่ตึกเป็นตีบเป็นทางเดินเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
มีเหรอฮะเนี่ย
มีเลย
มีครับ
ขอลองดูภาพในมีถ่ายเก็บไว้
ขอดูได้ไหมพี่ นั่นนี่เหมือนนะ
เฮ้ยโคตรเหมือนเลยอะ
นี่เหมือนว่าตรงไหนเนี่ย
เวลาเรา
ทาวน์อินทาวน์
สาทรสีลม
ไม่ใช่ พระรามเก้าครับคืออันนี้มันก็จะมีข้อจำกัดเช่นถ่ายวันธรรมดาไม่ได้ต้องถ่ายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เพราะว่าไอ้ตึกอาคารที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของออฟฟิศ
เป็นออฟฟิศ
ถ้าเกิดผมอยากได้แบบว่า หนังผีแบบไม่ใช่แบบโผล่มาหลอกกันธรรมดาแบบอยู่ในวังแบบท่านเขาดราคูล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีสไตล์ หนังผีมีสไตล์
แบบที่อยู่หรูๆฮะไม่ใช่แบบว่าบ้านร้าง
อย่างถ้าพูดถึงโจทย์อย่างเงี้ยเราอาจจะคิดถึงบ้านเก่าหรือวังเก่า
ครับ
มันก็จะเป็นลักษณะของบ้านเทเวศซึ่งโครงสร้างเองเนี่ยมันมีความน่าสนใจของมันอยู่แล้วเช่นพื้นค่อนข้างสวยมีเพดานสูง
โห เหมือนมาก
ต่อไปนี่ดีกว่าแบบว่าสไตล์แบบคาวบอยครับแบบเสือสมัยก่อนของ
ที่มีไหมฮะ
มีฮะมีปากช่องอันหนึงแล้วก็มีที่โคราชอันหนึ่งการใช้พื้นที่แบบนี้เขาไม่ได้สร้างเพื่อสำหรับการถ่ายหนังบางอย่างมันเป็นลักษณะของเมืองท่องเที่ยว
สมมติว่าผู้กำกับบอกว่าอยากถ่ายทะเลเขาคงคิดแล้วแหละว่าจะถ่ายที่ไหนก็ได้อะมันเป็นทะเลทีนี้ Location Man จะทำหน้าที่ยังไงครับในการเลือกทะเลมาให้เขาถ่าย
ทะเลมันก็จะแบ่งเกรดของงบประมาณว่าเขาก็จะบอกข้อจำกัดมาว่าไปไม่เกินหัวหินนะคือหัวหินเนี่ยมันก็จะเทียบเท่ากับระยองหรือพัทยาสัตหีบประมาณนี้เพราะว่าความเป็นชะอำอาจจะได้
น้ำจะขุ่นกว่า
ดีเรื่องน้ำแต่หาดไม่สวยแต่ระยองคลื่นอาจจะแรงกว่าแต่ทรายอาจจะขาวกว่าความเป็นองค์ประกอบภาพที่ไม่ได้ต้องการแค่น้ำกับชายหาดมันอาจจะอยากได้อย่างอื่นด้วย
ทำในสิ่งที่คุณสามารถจะทำได้พร้อมกับสิ่งที่คุณมีและที่ที่คุณอยู่ ทีโอดอร์ รูสเวลต์ประธานาธิบดีคนที่ 26 ของสหรัฐอเมริกา เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ 5 สถานที่ยอดฮิตที่คนนิยมไปถ่ายกันนะครับในช่วงนี้เลย Top 5 เอ้ยบางนี้
สำหรับช่วง Top 5 ในวันนี้นะครับเรามาดู 5 สถานที่ยอดฮิตที่เขาใช้ในการถ่ายทำครับ
สถานีดับเพลิงบางรักโครงสร้างดูเก่าดูคลาสสิกดูดีมีความเป็นตีบซอยมีประตูที่น่าสนใจสามารถใช้พื้นที่ได้หลายๆอย่าง สามารถเซตจะเป็นห้องนอนหรือเซตเป็นคุกเป็นห้องประชุมมันก็จะกลายเป็นใช้พื้นที่ค่อนข้างหลากหลาย อัสสัมชัญเอแบคบางนาพื้นที่เป็นอาณาจักรจำลองความเป็นยุโรปความเป็นถนนเมืองนอกเขาจะไม่มีเสาไฟฟ้ามีสนามกีฬามีห้องบาร์เทอร์ที่มี chandelier เป็นห้องจัดเลี้ยงนโยบายของพื้นที่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเปิดกว้างในแง่ของกองถ่ายทำเป็นความเป็นโฆษณาหนังใหญ่มิวสิกวิดีโอ MV หรือแม้กระทั่งละครก็สามารถ ถนนที่อยู่ข้างด้านกระทรวงกลาโหมอันนั้นก็จะเป็นตึกสมัยร.5 ที่มีความเป็นยุโรปมันค่อนข้างที่จะหายากตัวตึกกระทรวงกลาโหมเนี่ยเป็นตึกเดียวที่อยู่ติดกับถนนส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการถ่ายรถถ่ายคนเดินเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะไม่มีสายไฟป้ายเป้ยอะไรต่างๆนานาก็ไม่มีเราสามารถปิดถนนหรือทำให้มันเป็นเมืองได้ ตลาดศรีประจันเป็นตลาดหนึ่งที่มีความเป็น ชาวบ้าน มีการใช้ชีวิตประจำวันที่ค่อนข้างเรียว แล้วก็มีการคงสภาพความเป็นบ้านไทยที่เป็นลักษณะของบ้านเซียม มันไม่ใช่เป็นแค่สองแถว แต่มันมีซอยปลีกย่อยมีความสวยงาม มักจะความเป็นละคร เพราะว่าในแง่ของการทำงานมันค่อนข้างที่จะทำงานง่าย บ้านนกอินทรีเป็นลักษณะของคฤหาสน์หรูหราจะใช้แทนเป็นบ้านพระเอก หรือหนังโฆษณาบางตัว เราก็จะใช้เป็นลักษณะบ้านดารา บ้านเจ้าพ่อตัวโกง หรือตัวเมนที่เป็นฝ่ายของผู้ร้ายอะไรต่างๆนานา
บ้านนี้ได้ไหมฮะ
ก็ได้นะครับประเด็นเนี่ยเด็กเนี่ยวิ่งออกจากบ้านมาแล้วเป็นลักษณะของ terrace หรือในความเป็นศาลาที่ติดกับตัวบ้าน ซึ่งอันนี้มันเหมือนลักษณะของความห่างไม่โดดเด่นของความเป็นบ้านอะไรเงี้ยซึ่งเขาอาจจะอยากได้อย่างนี้ก็ได้ ที่เป็นลักษณะของตัวบ้านติดกับศาลาอะไรเงี้ยครับเราอาจจะต้องมีข้อมูลพื้นที่ข้างล่างเนี่ยมีอะไรไหมน้ำลึกแค่ไหน
ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่เป็น location ริมน้ำอะครับเป็น location ในป่าแห่งหนึ่งเราต้องไปเสาะหาข้อมูลมาว่าป่าตรงนี้ต้องระวังแมลงตัวนี้นะ
ครับ เราก็ต้องหาข้อมูลหาวิธีทางแก้ เช่นอาจจะมีถุงเพื่อกันทากอาจจะเป็นช่วงพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว มันจะมีตัวสัตว์พวกนี้น้อยลง มันก็อาจจะใช้ช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงน้อยลง
แต่ก็ต้องหา
คือไม่ได้ดูแค่สถานที่ใช่ไหมคือต้องรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับถิ่นนั้นหมดเลยใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
สมมติเวลาเขาไปออกกองกันอย่างเงี้ยครับมีคนป่วยเฮ้ยต้องส่งโรงพยาบาลขาหักแขนหักเงี้ยอยู่ในส่วนของ
ครับ
location man ป่ะครับ
เป็นหน้าที่หลักไหมไม่ใช่หน้าที่หลัก เราก็คงจะให้ข้อมูลได้บ้างว่าเอ้ยตรงเนี้ยโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดเป็นอย่างไรอยู่ตรงไหนใช้ระยะเวลาเท่าไหร่
ได้เงี้ยครับผม
เนี่ยบ้านไม้เนี่ยถ่ายเป็น reference เก็บไว้ก่อน
ก็ถ่ายไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยวเอาไปเทียบกัน
ครับผม
ถูกต้อง
นี่ทันสมัยเลย
สไตล์ modern หรือว่าเราจะลองแวะมา
เนี่ยอย่างนี้นี่อุปสรรคอย่างหนึ่งนะเนี่ย
ถูก
อย่างนี้ทำ
ต้นไม้
ต้องถูกต้องลุงครับลุงเดี๋ยวเราลองแวะขึ้นบ้านนี้ก่อนแล้วกัน
ไงฮะ สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับพอดีผมมาจากบริษัทถ่ายหนังโฆษณาครับพอดีผมมีโฆษณาตัวหนึ่งอยากได้บ้านริมแม่น้ำแล้วก็ศาลา
เพลินบ้านหลังนี้ถูกกับ ที่พี่เขาเล็งไว้พอดีครับ
ครับผม
ว่าแบบไอ้สไตล์โฆษณาที่เราอยากได้เนี่ยอยากได้แบบนี้ฮะ
นะ
งั้นเดี๋ยวงั้นผมขออนุญาตคุณหญิงพาเยี่ยมชมความเป็นโดยรวมของบ้านนิดนึงนะครับผม
ได้ค่ะได้ค่ะเชิญค่ะ
ไปครับ
ขอบคุณครับ
ผมแก้ผ้าเดินได้ไหมครับที่นี่
ลองนั่งที่บันไดเร็ว ดูดิทำท่าเป็นเด็กน้อยกำลังเล่นน้ำ
นี่ทำอะไรครับ
เราเช็คทิศครับ
เช็คทิศ
ถูกต้อง
เช็คทิศด้วยการถ่ายนาฬิกาแน่นะครับ
ก็นาฬิกามันเป็นเข็มทิศนี่ซ่อนอยู่แล้ว ฮะมันก็จะบ่งบอกว่านี่คือเหนือใต้ออกตก
อ๋อ S นี่คือ
ทางนี้
South
ครับผม
ใช่
ใต้
ใต้เหนือใต้ออกตก
เราถ่ายแต่นาฬิกาแล้วเราไม่เราก็ถ่ายนี่ด้วย
ถูกต้องก็คือมุมมันจะตรงกันคร่าวๆว่าตัวผังบ้านหันหน้าไปทางไหนอะไรเงี้ย
ลองถามพี่ยอดดูคร่าวๆว่าถ้าสมมติผมมาดูบ้านติดริมน้ำอย่างนี้ ทรงแบบนี้
เจ้าของบ้านได้ยิน
ควรจะ ประเมินราคาไว้เท่าไหร่นะครับ
20,000 25,000แล้วแต่
20,000
อืม
คือหลักการของการคิดเงินจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ความพอใจของเขาโดยโจทย์ของการทำงานเนี่ยมันจะไม่ได้มีเบสิกว่าเราจะมีเงินอยู่เท่าไหร่บ้านอย่างนี้ต้องให้เท่านี้อะไรเงี้ยไม่ใช่ครับบางบ้านเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดเราเลยก็ได้หรือบางบ้านอาจจะใช้พื้นที่ค่อนข้างสูงเนี่ยเรทราคามันก็อาจจะมีการผันผวน
อ๋อครับผม
แล้วเรือพี่ให้เขากลับไปแล้วครับ
กลับไปแล้ว
จริงเหรอ
ขาลงเดี๋ยวเราไปรถคุณหญิงครับงั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมผมโทรประสานงานทางคุณหญิงทีหนึ่งแล้วครับขอบคุณมากครับผม
คุณผู้หญิงสวัสดีครับ
ครับครับ ได้ใช่ไหมครับวัดได้ใช่ไหมฮะ
วัดได้ครับวัดได้
ครับผม
เดี๋ยวตอนนี้พี่จะเปลี่ยนลายแล้วพี่มีข้อมูลอันหนึงแล้วเดี๋ยวเราจะ นั่งรถไปดูที่หนึ่ง
เป็นริมน้ำเหมือนกันป่ะครับ
เป็นริมน้ำเหมือนกันซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็จะแตกต่างจากอันนี้เพราะอันนั้นจะเป็นลักษณะของบ้านเก่า
อืม
ที่มีระเบียงอยู่ด้านนอกซึ่งมันอาจจะ
อันนี้คือที่มีสต็อกอยู่แล้วหรือว่าอะไร
เป็นลักษณะของคำแนะนำเป็นแหล่งข้อมูลจากเพื่อนพ้องอยู่ตรงแถวสายใต้ใหม่ครับเป็นอันนั้นคลองบางกอกน้อย
มีเคสอะไรไหมครับสำหรับสถานที่แปลกๆที่เราแบบเราไปหามาได้รู้สึกแบบเออนี่มันหายากแล้วแบบรู้สึกดีกับมัน
ล่าสุดที่เขารับงานมาเนี่ยมันค่อนข้างด่วนมากที่ยากมันก็จะเป็นลักษณะมีเวลาการหาสถานที่เนี่ยได้น้อยความต้องการของเขาก็มีค่อนข้างสูงคือเขาพูดถึงสะพานเมืองกาญ
ครับผม
สะพานข้ามแม่น้ำแควซึ่งโจทย์เราต้องการความเป็นเหล็ก
แบบนั้น
texture ของสะพานวิธีการหาสถานที่ได้ค่อนข้างเร็วอย่างหนึ่งคือเราใช้ GPS หาสถานที่ได้ระดับหนึ่งเวอร์ชันที่เราได้มาเนี่ยเป็นสะพานข้ามทางรถไฟของแม่น้ำนครชัยศรี
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลกับ เมืองมากนักซึ่งถามว่าสะพานแบบนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละ